คุณหนูนาเดีย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีลูกสวัสดีสวัสดี
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีงี้ สวัสดีงี้ ให้มือมา สวัสดี สวัสดีเออ
อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณหนูนาเดียคนเก่งๆคนสวย ใส่ชุดเหนือเหรอคะวันนี้ ใส่ชุดเหนือเหรอ อ้าวอ้าว
เหนือความคาดหมาย
เต้นอย่างเดียว เต้นอย่างเดียวเลย
สายแดนครับ
จะเต้นอย่างเดียวเลยเหรอ
นาเดียสายแดน
ก็คือว่าไม่นั่ง หนูเต้นอย่างเดียวเลยนะ
นั่น
หนูเต้นอย่างเดียวเลยนะคะ
นาเดียสายแดน สายแดน
อืม
สายแดน
ไม่งอแงอะไรนะ อยู่กับพ่อนะ อยู่กับแม่นี่แม่อุ้มตะเซาะตะเซาะตะเซาะ อุ้มประสัน นะ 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 อะคนเก่งเก่ง อะคนเก่งเก่งอะคนเก่งเก่ง อะคนเก่งเก่งค่ะ อืม อืม อ่า หนูไม่นั่ง หนูจะเดินเลยเหรอคะ ฮะ หนูไม่นั่งแต่หนูจะเดินเลยเหรอคะ หืม หนูไม่นั่งหนูจะเดินเลยเหรอคะ
นะ
หนูไม่นั่งเลย หนูเต้นอย่างเดียวเนี่ย จะเดินอย่างเดียวเนี่ย
อืม
อาเออาเออาเอ
ครับ
อาเออาเออาเอ อาคนเก่ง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  อ่ะคนเก่ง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  อาคนเก่ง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  อ่า ดา ดา นี่มันกี่โมงกี่ยามนะคะ แล้วหนูจะนอนกี่โมงอะคะ ฮะ ทำไมหนูไม่นอนคะ หืม ทำไมหนูไม่นอนนะคะ หนูมาเต้นหนึ่งดังหนึ่งดังอย่างเนี้ย หืม ไหน ไหนเอ้ย น่าอะไร อะไร ตาตา ตาตา นาเดเอ้ย ดา ดา ดาดา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดจับตะไคร้ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ช่องแม่นาวาด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย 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 จ้า